สิบ อันดับเมืองจมบาดาลในอนาคตปีคศสองพันหนึ่งร้อย ขอบอกเลยอันดับหนึ่งน่ากลัวมากเตรียมรับมือด่วน มนุษย์เราน่ะในสมัยก่อนเวลาเลือกทำเลตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนเนี่ยให้กลายเป็นเมืองก็มักจะเลือกอยู่ใกล้กับแม่น้ำเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เมืองที่มีแม่น้ำไหลผ่านมักจะมีปัญหาน้ำท่วมตามมาค่ะ อย่างกรุงเทพมหานครของเราปัญหาน้ำท่วมก็แก้ไขไม่ได้สักที และมีแนวโน้มที่จะแย่ลงเรื่อยๆ วันนี้พวกเรามีข้อมูลที่น่าตกใจจาก earth dot org ที่ว่าถึงเรื่องเมืองที่จะจมใต้บาดาลในปีคศสองพันหนึ่งร้อย หรืออีก เจ็ดสิบแปด ปีข้างหน้าค่ะ ลองไปดูกันนะคะว่ามีเมืองไหนบ้างที่น่าเป็นห่วงกับปัญหาน้ำท่วมโลก แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมขอคนละหนึ่งไลค์ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไอ พี ซี ซี คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันหนึ่งร้อย ระดับน้ำทะเลสูงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร และจะไม่สามารถหยุดผลกระทบในระยะใกล้และระยะกลางของปรากฏการณ์นี้ได้ ตามการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลจะส่งผลกระทบต่อประชากรโลกเกือบ หนึ่งพัน ล้านคน จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากน้ำท่วมมากขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ มีเมืองไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ อันดับที่สิบ เมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อันดับสิบ ในเมืองชั้นนำที่เสี่ยงต่อระดับน้ำทะเล คือดูไบ เมืองที่มีประชากรมากที่สุดในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ประกอบด้วยตึกระฟ้า โรงแรมหรู และรีสอร์ทมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ริมทะเลและสร้างขึ้นเหนือระดับน้ำทะเล ยกเว้นอาคารที่โดดเด่นบางหลัง เช่น เบิร์จคาลิฟา โครงสร้างส่วนใหญ่สร้างขึ้นบนทราย พร้อมรากฐานที่ขยับได้ ดูไบอาย ชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในโลก มีฐานที่สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด เนื่องจากความไม่มั่นคงที่เป็นอันตราย ปัญหาคือเมืองนี้ให้ความสำคัญกับผลตอบแทนระยะสั้น โครงสร้างที่น่าทึ่งหลายแห่งในดูไบ ดึงดูดการลงทุนและการบริโภคจำนวนมหาศาล แต่ปัญหาระยะยาวดังกล่าวเนี่ยกลับถูกมองข้ามไปเป็นส่วนใหญ่ เมืองนี้ยังคงเพิกเฉยต่อภัยคุกคามจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล และมาตรการป้องกันดูเหมือนจะไม่อยู่ในเรดาร์ของรัฐบาล จากในรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร สีฟ้าอ่อนเท่ากับ สอง เมตร สีฟ้าเข้มเท่ากับ สาม เมตร ดูไบเคยประสบอุทกภัยทั่วเมืองจากฝนที่ตกหนักมาก่อน และน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากขึ้น ได้เริ่มกลืนกินส่วนที่เหลือของโครงการ The Worlds ซึ่งเป็นหมู่เกาะเทียมขนาดเล็กที่สร้างขึ้นเป็นรูปแผนที่โลก หากแนวโน้มในปัจจุบันยังคงมีอยู่ โดยไม่ได้ดำเนินการใดๆ โครงสร้างพื้นฐานเกือบทั้งหมดในดูไบอาจอยู่ใต้น้ำได้ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย โดยส่งผลกระทบให้ผู้คนราว หนึ่งล้านคนต้องพลัดถิ่น อันดับที่ เก้า เมืองฮัมสบวก ประเทศเยอรมนี การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลเป็นปัญหาในฮัมสบวกมานานหลายทศวรรษ หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่กระทบกระเทือนจิตใจ ซึ่งทำให้แม่น้ำเอลเบขยายและท่วมถึงพื้นที่ หนึ่งในหก ของเมือง รัฐบาลท้องถิ่นได้เริ่มพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อลดผลกระทบจากน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ใช้ได้จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อพายุลูกใหม่พัดเข้ามาทำลายสถิติอีกครั้ง ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเอลเบสูงขึ้น สองจุดเจ็ดหก เมตร และท่วมตลาดปลาที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง เขื่อนกั้นน้ำซึ่งเป็นแนวกั้นที่ใช้ในการควบคุมหรือกักเก็บน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ ได้ถูกยกขึ้นจาก ห้า เมตร เป็นความสูงต่างๆ ทั้ง เจ็ดจุดห้า และ เก้าจุดสองห้า เมตร นับตั้งแต่สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อเกือบ หก ทศวรรษที่แล้ว ตามรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร เพื่อจัดการกับภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นของภาวะโลกร้อน เมืองที่มีพื้นที่ราบลุ่มแห่งนี้กำลังใช้โครงการปรับปรุงมูลค่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท แผนคือการปรับปรุงเขื่อนใน สามสิบ ปีข้างหน้า ทำให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นต่อกระแสน้ำสูง และสามารถยับยั้งอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วของระดับน้ำทะเล ระบบป้องกันตัวเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และเป็นทางเลือกเดียวของเมือง เนื่องจากน้ำท่วมบริเวณชายฝั่งจะส่งผลให้มีการพลัดถิ่นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในฮัมบวร์กภายในปี สองพันหนึ่งร้อย จากการประมาณการของ เอิร์ธ ดอท โอ อาร์ จี อันดับที่ แปด เมืองเซินเจิ้น ประเทศจีน เมืองเซินเจิ้น นอกจากจะมีพื้นที่ชายฝั่งทะเลเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร ที่มีระดับต่ำกว่า สิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้ว หลายภูมิภาคในประเทศจีนมีแนวโน้มที่จะเกิดอุทกภัย ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและพายุรุนแรง ซึ่งคุกคามแม้กระทั่งพื้นที่ที่ไม่ใช่ชายฝั่ง ในเขตเมืองที่เสี่ยงต่อกระแสน้ำมากที่สุดก็คือเมืองเซินเจิ้น ทางตะวันออกเฉียงใต้ที่ตั้งอยู่ในมณฑลกวางตุ้ง เมืองเซินเจิ้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรายชื่อเมืองที่กำลังเติบโต ซึ่งต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรง จุดอ่อนของมันถูกเปิดเผยทุกฤดูร้อนในช่วงฤดูพายุไต้ฝุ่น ความรุนแรงที่เลวร้ายลงทุกปี น้ำทะเลที่สูงขึ้นยังกัดเซาะชายฝั่งและอุปสรรคทางธรรมชาติที่ทำให้น้ำไม่สามารถเข้าเมืองได้ เขตที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเขตนานซาง ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกน้ำท่วมในปี สองพันหนึ่งร้อย ในการหาวิธีเพื่อบรรเทาและปรับให้เข้ากับการเพิ่มของระดับน้ำทะเลและพายุที่มีกำลังแรง จีนได้เปิดตัวความคิดริเริ่มที่เรียกว่าเมืองฟองน้ำ โดยที่เซินเจิ้นกลายเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มแนวคิดนี้ ใช้แรกสุดเมื่อรวมกับโครงการเข้ากับแผนพัฒนาเมืองระดับภูมิภาค โดยดำเนินการแทรกซึม กักเก็บ และจัดเก็บปริมาณน้ำฝนในโครงการก่อสร้างใหม่ เพื่อทำให้ที่ดินในเมืองสามารถดูดซับและนำน้ำที่มาจากพายุและน้ำท่วมมาใช้ซ้ำได้ ถือว่าเป็นความคิดไอเดียที่ดี แต่จะใช้ได้จริงหรือไม่ต้องดูกันไปยาวๆนะคะ อันดับที่ เจ็ด กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร คาร์ดิฟไม่ใช่เมืองเดียวที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในสหราชอาณาจักร เช่นเดียวกับเมืองอื่นๆที่สร้างขึ้นรอบๆแม่น้ำสายสำคัญ ลอนดอนมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้น ตามรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร เมื่อตระหนักถึงภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามา เมืองนี้จึงได้สร้างระบบป้องกันน้ำท่วมที่ซับซ้อน สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มีความยาว ห้าร้อยยี่สิบ เมตร และยกประตูเหล็กขึ้น สิบ แห่ง เพื่อปิดกระแสน้ำเทมส์ ปกป้องลอนดอนจากกระแสน้ำขึ้นน้ำลง อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าอุปสรรคเหล่านี้จะไม่ช่วยเมืองให้รอดพ้นจากน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ดสิบ เมื่อพิจารณาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ในปัจจุบันของ เอิร์ธ ดอท โอ อาร์ จี พบว่าหากไม่มีสิ่งกีดขวางใหม่และมาตรการป้องกันอื่นๆ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเทียบเท่าเกือบ สอง ล้านคนจะต้องเป็นผู้ประสบภัยและพลัดถิ่น อันดับที่ หก กรุงมะนิลา ฟิลิปปินส์ มีเมืองอื่นๆไม่กี่แห่งที่เสี่ยงต่อระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อย่างมหานครมะนิลา เมืองหลวงของฟิลิปปินส์ หนึ่งในประเทศที่เสี่ยงภัยมากที่สุดในโลก ส่วนหนึ่งอยู่ใต้ระดับน้ำทะเล เนื่องจากการสูบน้ำบาดาลที่รุนแรง แม้จะโดนพายุไต้ฝุ่นโดยเฉลี่ย ยี่สิบ ลูกต่อปี แต่ระบบระบายน้ำที่ไม่ดีของเมืองก็ยังต้องดิ้นรนเพื่อให้ทันกับฝนตกหนักและอพยพน้ำให้เร็วพอที่จะหลีกเลี่ยงน้ำท่วม การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลได้นำสู่การพลัดถิ่นของผู้คนนับล้านแล้ว เนื่องจากการออกจากเมืองจะทำให้ต้องตกงาน เช่นเดียวกับการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพและผลประโยชน์อื่นๆ จากโครงสร้างพื้นฐานในเมือง ผู้คนประมาณ สาม ล้านคนถูกบังคับให้ลี้ภัยไปยังบริเวณที่รัฐบาลจัดให้ ตามรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร การคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลบ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะขยายขอบเขตการคุกคามของความเสียหายทางวัตถุและการพลัดถิ่นของประชากรที่น้ำท่วมในเมืองกรุงมะนิลาอยู่แล้ว การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่าเมืองหลวงกำลังจมลงในอัตราที่น่าตกใจที่ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อปี ซึ่งเร็วกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทั่วโลกถึง เจ็ด เท่า หากแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไป ประชากรเกือบทั้งหมดของมะนิลาจะได้รับผลกระทบและพลัดถิ่นในสิ้นศตวรรษปัจจุบัน อันดับที่ ห้า เมืองนิวออร์ลีนส์ สหรัฐอเมริกา ในช่วงฤดูร้อนและฤดูร้อนที่ชื้น นิวออร์ลีนส์มักจะถูกฝนตกหนักและพายุฝนฟ้าคะนอง เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกับกระแสน้ำ จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ระดับที่ต่ำของเมืองเมื่อเทียบกับระดับน้ำทะเลประกอบกับปัญหาร้ายแรงในระบบระบายน้ำ และความจริงที่ว่าเมืองตั้งอยู่ระหว่างพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำมิสซิสซิปปี และทะเลสาบใหญ่สองแห่ง ช่วยเพิ่มความรุนแรงของน้ำท่วมได้อย่างมีนัยสำคัญ ผลกระทบร้ายแรงจากเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วต่อเมืองชายฝั่งทะเลที่มีพื้นที่ราบลุ่มนั้น แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเมื่อพายุเฮอริเคนแคทารีนาก่อให้เกิดน้ำท่วมร้ายแรงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในโอกาสนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ราย และความเสียหาย ห้าจุดหก ล้านล้านบาท ตามรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร สีฟ้าอ่อนเท่ากับ สอง เมตร สีฟ้าเข้มเท่ากับ สาม เมตร จากรายงานล่าสุดระดับน้ำทะเลในรัฐลุยเซียนาอาจเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง ฟุต หรือ ศูนย์จุดสาม เมตร ภายในปี สองพันห้าสิบ และสูงถึง สอง ฟุต หรือ ศูนย์จุดหก เมตร ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย ภายใต้สถานการณ์ที่รุนแรงมากขึ้น ซึ่งคำนึงถึงเหตุการณ์สภาพอากาศอื่นๆ ที่มีแนวโน้มว่าจะเลวร้ายลงอีกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อาจทำให้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในนิวออร์ลีนส์ประสบภัยและพลัดถิ่น ซึ่งถือว่ามากที่สุดในสหรัฐที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม อันดับที่สี่ เมืองคาร์ดิฟ สหราชอาณาจักร เมืองหลวงของเวลส์ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในเมืองของโลกที่มีความเสี่ยงจากภาวะโลกร้อนมากที่สุด โดยระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงมากที่สุด นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าระดับน้ำทะเลจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบแปด เซนติเมตร ภายในปี สองพันเก้าสิบหก ซึ่งจะทำให้เมืองส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำ ในอัตราปัจจุบันพื้นที่เขตเมืองซึ่งปัจจุบันมีประชากรเกือบ สามสิบ ล้านคน คาดว่าจะเกิดน้ำท่วมอย่างน้อยปีละครั้งภายในปี สองพันห้าสิบ สถานการณ์เลวร้ายลงจากการที่คลาวดิฟสร้างขึ้นรอบๆแม่น้ำสามสายที่ไหลลงสู่ปากแม่น้ำที่มีน้ำขึ้นน้ำลงสูงเป็นอันดับสองของโลก ยกระดับความเสี่ยงของน้ำท่วมอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์ฝนตกหนัก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ปกติในเมือง ในขณะที่เมืองหลวงมีความเสี่ยงเป็นพิเศษเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดในเวลส์มีปัญหาจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและน้ำท่วม เหตุการณ์เหล่านี้ได้สร้างความเสียหายแก่ภูมิภาคไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ หรือเกือบ เก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท อันดับที่สาม นครโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม การรวมกันของกระแสน้ำสูง ฝนตกหนัก น้ำล้นในแม่น้ำไส้ง่อน และแม่น้ำดงนาย และการทรุดตัวของแผ่นดินเนื่องจากการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้อย่างรวดเร็ว ทำให้นครโฮจิมินห์อยู่ในรายชื่อเมืองที่เสี่ยงต่อการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลมากที่สุด เกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมืองหลวงของเวียดนามตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่ถึง หนึ่ง เมตร และน้ำท่วมซ้ำซากถือเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตาม หนองน้ำที่ระบายน้ำออก ซึ่งครั้งหนึ่งเคยปกป้องพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมมากที่สุด ค่อยๆเติมเต็มเพื่อการสร้างที่อยู่อาศัย ทำให้ไม่มีพื้นที่ระบายน้ำ เกิดน้ำท่วมทำลายสถิติในแต่ละปี และยังฆ่าชีวิตผู้คนหลายแสนคนที่มีความเสี่ยง ตามรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร เมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้น ระดับน้ำทะเลคาดว่าจะสูงขึ้นมากกว่า หนึ่ง เมตร และพื้นที่เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนครโฮจิมินห์จะถูกน้ำท่วมภายในปี สองพันหนึ่งร้อย จากการคาดการณ์ระดับน้ำทะเลของ เอิร์ธ ดอท โอ อาร์ จี และจะส่งผลให้มีการเคลื่อนย้ายประชากรเกือบ เจ็ด ล้านคน อันดับที่สอง เมืองอัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ อันดับที่สองในรายการคืออัมสเตอร์ดัม น้ำท่วมไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประเทศตั้งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล และพื้นที่เมืองส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นรอบแหล่งน้ำที่มีน้ำท่วมขัง ด้วยเหตุนี้เมืองจึงมีระบบควบคุมอุทกภัยที่ทันสมัยที่สุดในโลกอยู่แล้ว แต่ได้มีการปรับปรุงหลายครั้งในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ตามรูปการคาดการณ์ว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร อย่างไรก็ตาม ในขณะที่วิกฤตสภาพภูมิอากาศเลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว การคาดการณ์ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ทำให้อัมสเตอร์ดัมอยู่ในสถานะที่อันตราย ตามการประมาณการโครงสร้างพื้นฐานในปัจจุบันของเมืองจะไม่เพียงพอในปีต่อๆไป เนื่องจากการคาดการณ์ว่าน้ำท่วมจะรุนแรงขึ้นและรุนแรงขึ้นอีก แม้ว่าพวกมันอาจจะสามารถจัดการระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นได้ หนึ่ง เมตร แต่การประมาณการพูดถึงการเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ถึง สอง เมตร ในอีก เจ็ดสิบเก้า ปีข้างหน้า หากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่ลดลงในทันที และการละลายน้ำแข็งของแผ่นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกจะเร่งตัวขึ้น ในสถานการณ์นี้โครงสร้างพื้นฐานในปัจจุบันน่าจะมีปัญหา และผู้คนมากกว่า เจ็ดแสน คน หรือคิดเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของเมือง จะต้องพลัดถิ่นภายในปี สองพันหนึ่งร้อย อันดับที่หนึ่ง กรุงเทพ ประเทศไทย การคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ทำให้เมืองหลวงของประเทศไทยเป็นเมืองที่เปราะบางที่สุดในโลก เมืองที่มีพื้นที่ราบลุ่มซึ่งมีระดับความสูงเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล หลังจากการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายร้อยคน มีรายงานว่าพื้นที่หนึ่งในห้าของเมืองจมอยู่ใต้น้ำ สถานการณ์คาดว่าจะเลวร้ายลงไปอีกในอนาคต จากข้อมูลขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือ โอ อี ซี ดี ระบุว่า ห้า ใน สิบจุดเจ็ด ล้านคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ อาจมีความเสี่ยงจากน้ำท่วมภายในปี สองพันเจ็ดสิบ และความเฉยเมยอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลกำลังค่อยๆเปลี่ยนสถานการณ์นี้ให้กลายเป็นความจริง ฝนตกหนักปกคลุมพื้นที่ตอนล่างของเมืองและระบบระบายน้ำที่ไม่ดี ช่วยบรรเทาเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งบางครั้งน้ำท่วมอาจคงอยู่ได้นานถึง สอง เดือน ตามรูปการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลภายในปี สองพันหนึ่งร้อย สำหรับ สอง สถานการณ์ โดยระบุจำนวนการเพิ่มขึ้นเป็นเมตร จากการคาดการณ์การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลของ เอิร์ธ ดอท โอ อาร์ จี กรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงสูงที่จะจม เนื่องจากการขยายตัวของความร้อนในมหาสมุทรและน้ำแข็งละลาย เมื่อรวมกับการเพิ่มขึ้นที่คาดการไว้ในความถี่ของเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้ว หนึ่งในสาม ของเมืองหลวงของไทย อาจจมอยู่ใต้น้ำอย่างสมบูรณ์ภายในปี สองพันห้าสิบ และส่งผลให้มีผู้พลัดถิ่นมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน ดูจากสถานการณ์แล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ ที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะจมอยู่ใต้บาดาลในอนาคตถึงแม้ว่าจะเป็นการคาดการณ์ในระยะยาวในอีก เจ็ดสิบแปด ปีข้างหน้าก็ตามทีเถอะนะคะ คนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานของเราในอนาคตข้างหน้า เพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง บอกเล่าให้พวกเราฟังใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยก็ได้นะคะ ช่วยกันคิด ช่วยกันวิเคราะห์ เผื่อว่าเสียงเล็กๆของพวกเราเนี่ยจะดังไปถึงรัฐบาลสักวันหนึ่งค่ะ และท่านก็จะลงมาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปของเรา ขอคนละหนึ่งไลค์ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะทำคลิปดีๆมาให้รับชมกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ